คุณเดือนคู่ชีวิตของทนายตั้มเรียกได้ว่าทางด้านของทนายตั้มออกทีวีได้เห็นกันเรื่อยค่ะ ความหล่อเป็นทนายที่หน้าตาดี ขวัญใจสาวๆเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทนายที่หลายคนรู้จักกันเพราะว่าทนายตั้มหรือสิทธาเบี้ยบังเกิดล่าสุดนี้เปิดใจในรายการ Z Story Holiday ค่ะ และต้องบอกเขาเองเนี่ยเป็นทนายมามากกว่า 18 ปีแล้ว คดีไหนที่ทำให้ประชาชนรู้จักทนายตั้ม คดีแจ้งเกิดคือคดีลอตเตอรี่ 30 ล้านครับ ผมเป็นทนายให้กับคุณลุงจรูญ คดีไหนที่ทนายตั้มคิดว่ายากที่สุด เอาคดีที่กดดันดีกว่าครับ เป็นคดีของผู้กำกับโจ้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ระดับไหน ถ้าเราได้คลิปมาแล้วเอาคลิปนี้เนี่ยเผยออกไป เขาอยู่กันไม่ได้แน่ และถ้าเกิดตำรวจไม่ถอนรากถอนโคนเนี่ยผมจะต้องโดนถอนเอง ไม่เขาก็เราต้องวัดกันไปเลยครับ ในหลายคดีของทนายตั้มส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล เคยสังเกตหรือเคยกังวลในเรื่องความปลอดภัยไหม แรกๆกังวลเหมือนกันครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราไปสู้กับระดับนายพล หรืออย่างคดีน้องแตงโมเนี่ยก็มีคนโทรเข้ามาบอกเราว่าไม่รับรองความปลอดภัยนะ แล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้ เขาพูดมาแบบนี้หมายความว่าเราอาจจะโดนอะไรก็ได้ ก่อนหน้านี้มีมาเฝ้าหมู่บ้านก็มีนะครับ ตอนที่ผมช่วยทำคดีช่วยเหลือแม่ค้าชาวสมุทรสงคราม ที่ขายลูกชิ้นและโดนตำรวจกลั่นแกล้ง ก็ทำให้มีคนมาเฝ้า เราก็รู้สึกกังวลว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ ล่าสุดเนี่ยเปิดตัวของคุณเดือนภรรยาทนายตั้มไม่เคยได้ออกทีวีที่ไหนเลย คุณเดือนก็บอกว่าไม่เคยเลยค่ะ ที่นี่ที่แรกทั้งคู่เนี่ยเจอกันได้อย่างไร ก็จากการประกวดนพมาศโดยตอนนั้นเนี่ยเขาเองก็ไปดูพี่เขาค่ะ เราก็ไปดูเพื่อนเราในการประกวด ก็เลยไปเจอกัน พี่ตั้มก็เหมือนปิ๊งเพื่อนเราไม่ได้ปิ๊งเรานะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนเขามีแฟนอยู่แล้วแหละ เราก็เลยบอกพี่ตั้มไปว่าไม่เป็นไรนะ อย่าเสียใจ เขาก็ขับรถออกไปแล้วจู่ๆเขาก็วนกลับมา ก็เลยบอกว่างั้นขอเบอร์เราหน่อย เราก็งงว่าจะคุยกันเรื่องอะไรพี่ พี่เขาก็บอกว่าคุยเรื่องเพื่อนเราเนี่ยแหละ แต่จากที่เขาโทรมาสรุปก็คือไม่มีเรื่องเพื่อนเลยค่ะ และตอนนั้นมาถามเขา เขาก็บอกว่าน่ารัก น่ารักทั้งสองคนเลย แต่พออีกคนนึงไม่ได้แล้ว เราไปใส่ใจเขา เขาก็เลยประทับใจมั้งคะ ซึ่งตอนนั้นอยู่ม.5 พี่ตั้มก็อยู่ปี 1 แล้วห่างกัน 2 ปี คบกันตอนนี้ก็ 25 ปีแล้วค่ะ ประเด็นความฮอตของทนายตั้มสาวๆเข้ามาเยอะไหม รู้เป็นบางเรื่องนะคะ บางทีก็มีผู้หวังดีส่งมาส่วนตัวก็มี เหมือนจะทำให้เรามีปากเสียงกันแหละ หรือว่าส่งรูปเขาถ่ายคู่กับผู้หญิงที่เป็นแนวที่แบบว่าเฮ้ยเราน่าจะหึงก็อึมๆหน่อยแบบนั้น ทนายตั้มบอกจริงๆแล้วก็คือเรามีแฟนคลับตั้งแต่ทำคดีลอตเตอรี่ 30 ล้านครับ แฟนคลับที่เป็นหญิงค่อนข้างจะเยอะ แต่เราก็คุยกันธรรมดาไม่ได้คิดอะไร ใครที่มาขอถ่ายรูปผมก็ให้ถ่ายด้วยตลอดครับ ประเด็นก็คือเขาแต่งแบบนั้นแล้วหน้าเธอดูมีความสุขมาก แล้วเคยมีสงกรานต์อยู่ปีหนึ่งนะ พวกเขาเนี่ยคือใส่เสื้อทนายความเป็นเสื้อขาวรอยลิปสติกเต็มเสื้อเต็มคอ ตกใจมาก แต่พอเขาเอารูปมาให้ดูปรากฏว่าเป็นคุณป้าคุณยายแม่ยกของเขา ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คุณเดือนของขึ้น คือเรื่องอะไรตอนนั้นเลย คุณเดือนบอกว่าก็คือโกรธทุกเรื่องนะคะ ถ้าจับได้ว่ามียึดโทรศัพท์อะไรกันก็มีค่ะทนายตั้มบอกก็มีใครไม่รู้ครับส่งข้อความมาทางอินสตาแกรมแล้วเขาถือโทรศัพท์เราอยู่พอดี เราก็คุณเดือนบอกว่าเราเนี่ยก็โพสต์ Facebook เลยว่าไม่ให้ใช้โทรศัพท์แล้ว เขาก็เห็นว่าเราโกรธเขาก็วิ่งหนีเลย เราก็วิ่งตามเลย แล้วก็นั่งทับเลย คือทับเพื่อให้หยุดแล้วเค้นเอาความจริง อันนั้นเนี่ยคือโหดหนักสุดครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว เพราะว่าเมียเก็บโทรศัพท์หมด ทนายตั้มเนี่ยชอบไหมมีภรรยาสุดสวยไปไหนด้วยดีใจครับ ถ้าถามว่ากลัวเมียไหม ก็จะตอบว่ากลัวครับ ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดเราก็กลัว แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่กลัวครับ อย่างตอนนี้ก็ไม่ได้กลัว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทางด้านของทนายตั้มเปิดเผยค่ะ